ครับเพื่อนๆ เครื่องนี้เป็น Ink Epson แอล สามสองห้าศูนย์ นะครับ อาการที่มาลูกค้าบอกว่า หัวพิมพ์นะครับ สีดำออกไม่ครบนะ อันนี้ผมเทสเข็มแล้วก็ ออกมาประมาณนี้เลย ซึ่งจางมากๆนะครับ เครื่องนี้เนี่ยลูกค้าใช้เยอะใช้หนักนะครับ แล้วก็ เท่าที่เปิดฝาดูนั้นเพื่อนจะเห็นได้เลยว่าตัวตลับหมึกเนี่ยเขาไม่มีน้ำหมึกเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไล่เครื่องให้ดูนะ ว่าเกิดจากสาเหตุใดนะ เดี๋ยวผมจะทำการไล่เครื่องก่อน เดี๋ยวมาสรุปให้เพื่อนฟังนะครับ ก็เท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ย ได้ทำชุดปั๊มแล้วก็เปลี่ยนตัวตลับหมึกสีดำไปนะ เพราะว่าตลับมันเสื่อมเนาะ ก็สีออกมาครบนะครับเรียบร้อย คือลูกค้าเนี่ยใช้ไปก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะเพื่อนนะ แต่ว่าเขาใช้งานตลอดต่อเนื่องและมันทำให้ ตัวสีเนี่ยมันเข้าตลับไม่ทันนะเกิดอุบัติเหตุก็เลยมาแก้ที่ปั๊มหมึกกับเปลี่ยนตลับ เท่ากับว่าเคสนี้จบเรียบร้อยครับ